พี่จัดได้ถุงยังจ้า
ถุงถุงทุเรียนจ้า
ซื้อซื้อมากินเองแต่
อืมจ้าซื้อมาให้ยายจ้าเหม็นจ้า
ซื้อไปยายจ้าเหม็นจ้าเอาเอาให้ยายบุรีเบิ่งกันดู ของโปรดยายบุรีเปิ้นกับน้องจัดบ่กินนะจ้าหมูเปิ้นเหม็น อุ้ยเฟียดหนังสั้นใส่กล่อง <laughs> เปิดกินมันก็ไอ้เจ๊อ้วนเปิด อ่าหมดนี่หมดนี่สามร้อยบาทนะจ้ามึง อ่ะกินผู้พี่จังกินได้ทันที กิน กินให้พี่น้องเบิ่งแน่ว่าแซ่บซ้ำเลย
เบยเฮีย
เฮ้ยคือเฮียกับพอง อ่ะ
แอวมี
แขวบ่มี <laughs> เดี๋ยวจะใส่แขวกัน
เอา
โอ้คือว่าแขวบ่มี
เด้อมากินบักทุเรียน พี่น้องป้องป่าอยากบ่ อืม
อุ้ยแซ่บบ่
แซ่บ
เอาอีหลี หวานบ่
หวาน
เอาหวานขึ้นนางสั้น
หวานปวดแข้ว
หวานเปิดแขวให้อีอ้วนจัดน้ำจะคำเนี่ย
อี
ให้คำละพันบอกมันเร็ว
อืมเหม็น
ทุเรียน ทุเรียนทุเรียนใต้ติที่เพิ่นว่าทุเรียนทุเรียนอย่างเปิ้นก็จำบ่ได้แต่ว่า
บ่ได้ฟังนำเด้อ
เป็นทุเรียนนอกฤดูแต่ว่าก็ได้หลายเด้จ้ะ
น้องแจนมินซิมจ้ะ
น้องจันมินสิซิมเอาซิมมันก็เด้อ อันบ่เคยกินจักเที่ยเด้จ้ะน้องจัดนี่
แซ่บอยู่ล่ะ
เป็นไง
มันเป็น
มันเป็นจังได
มันก็แซ่บอยู่ค่ะ
แซ่บอยู่ค่ะเอาอีกบ่
มันหวาน
หวานหวาน
แต่ว่าเหม็นๆนิดนึง
เหม็นบักคักเลยล่ะ
เวลาเวลากินนะมันสิมันสิบ่เหม็น แต่เวลาดมนี่คือ
เอาเอาขึ้นรถมาหันไปไหนสิสิเป็นลม
เบย
เอา
แซ่บมากินพี่น้อง
กินให้มันหมดพูนั่น
อืม
เอาหือพะนะเครื่องฉันวิว่าบ่ม่วนเลย หือพะนะจัด หาน้ำไม่เราใส่ในไหมอ้วน
ยายก็สิกินกับข้าวทุกมื้อ ถุงอยู่ไสล่ะ
เอามาพี่ก็ดูจะได้แอลแอลอยู่ใส่เห็นยัง เอ้ยนั่นล่ะกินได้ผู้หนึ่งอ่ะอีกผู้หนึ่ง
มันเตียงกูนี่
เอาก็กินแหม่มันเป็นตาแซ่บก็ให้กินมันว่าเป็นอย่างไรก็กินได้แล้วเนาะ
มันเหลือ
หันมาอ้างแน่หันมาอ้างเอามายกโซนะ เอาอีกโอ้ย คือนะ
ใส่นี่ไว้ก่อนหาทิ้ง
นี่บอกว่าให้เอามายก ถือยายบุรี ถือยายบุรีเบะ ในได้เป็นสภาพนี่จ้ะ
นี่
พูดสิกินตินั่น
อืม
อย่าหักเสียดายของกินแล้วอ้วนบ่เคยกินนั่นเห็นว่าแต่ก็จะหักดิบัดนี้
บ่ฮัก คนเก่งอ่ะ
เวียดนามสั่นคนเก่ง
โอ้ยคนเก่งเด้
ต้องเบิ่งยายบัวกินจังซี่ไม่ยังเมียวเมียว มาพี่ มากินทุเรียนน้ำยายลีแล้วเอออ้วนอ้วนเอาอีเหมียวมาแล้วก็เอาไหนไปทุเรียนให้มันดมเขาบอกว่าแมวดมทุเรียนมันสิหักเอามาเบิ่งกันดูมันแม่นบ่แกล้งมันเบิ่งกันดู
โอ๊ย
เอามาเร็วๆจ้า เบิ่งยายบุรีกินบักทุเรียนพุ่นน่ะกินบ่ปากบ่เว้า กินมันก็ดู
นี่แม่ดมเบิ่ง
เออหนีแล้ว ไปขอ ไปขอดมน้ำยายบัวไปไปไหนลูกกู
เว้ย
เออกระโดดหนีเลยว่ะ
ย่านทุเรียน
คือกระโดดหนีแบบนั้น ไปขอดมมึงไป ว้า แมวสิหักไปอาลัด
เฮ้ยแลนเลย
นั่นแหละ น้อยยายบัวกินเป็นแซ่บให้
ไม่ แม่แม่ลองกินบ้างดิ
จะกินเขาไปยาย จะคือกินคือคนตายเขาแท้ วันกินทาคือยายเถ่าก็ดู หนุ่ยยำปากรัวๆอยู่เว้ย
เฮ้ยหนูกินได้อีหลีหนูไปกินให้เบิ่งเด้อ
ไม่ยังมันอีก
หาเบิ่ง อืม หนูกินแล้ว
เอามันคือกล้ากินวันทุกเที่ยงคือบ่กิน
กะคนกิน
หนุ่ย
อืม
อิ่มไป
แซ่บแซ่บ
อิ่มแล้วบ๊ายบายกันนะ
บ๊ายบายอิ่มแล้ว
อิ่มแล้ว